สวัสดีครับผมมาพบกับผมเช่นเคยนะครับปอบุญสะอาดครับผู้เชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์ของ Ford สาขาพระประแดง ผมจะพาทุกท่านมาชมนะครับผมอีกหนึ่งไฮไลท์ของงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 44 นี้นะครับ นั่นก็คือ Next Gen Ranger Stormtrak นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรถที่ออกแบบและก็ตกแต่งมาเพื่อประโยชน์ของการใช้งานที่อเนกประสงค์เพิ่มยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัว Next Gen Ranger Stormtrak ตัวนี้นะครับ มาพร้อมเครื่องยนต์นะครับที่เป็น 2,000 cc Bi-Turbo นะครับ ให้แรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้า แรงบิดจะอยู่ที่ 405 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะครับ ที่เป็น 4 wheel นะครับ และก็ยังเป็นเกียร์ไฟฟ้าแบบ e-shifter ด้วยนะครับ ตัวนี้ ในส่วนของทางด้านหน้านะครับที่ออกแบบมาใหม่นะครับ จะมีเป็นตัวหนังสืออะคริลิกนะครับที่เขียนคำว่า Ranger นะครับเป็นตัวอะคริลิกสีดำนะครับ ตัวนี้ติดตั้งที่ฝากระโปรงทางด้านหน้า ไฟหน้าตัวนี้นะครับเป็นแบบ Matrix LED นะครับ แล้วก็ยังมี Daytime Running Light ที่เป็นแบบตัว C อีกด้วย ตัวกระจังหน้านะครับ ตัวนี้ออกแบบตัวกระจังมาใหม่นะครับ ที่เป็นสีดำเงานะครับ กระจังหน้ารังผึ้งที่ช่องใหญ่กว่าตัว ปกติของเราทุกรุ่นนะครับ และก็ยังมีนะครับเป็นไฟ AUX LED นะครับที่ทำงานควบคู่กับตัวไฟสูงนะครับ ตัวนี้ให้ความสว่างเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ และก็นะครับสิ่งที่ออกแบบมาใหม่นะครับ นั่นก็คือเป็นเส้นสีแดงนะครับ ซึ่งตัดกับตัวกระจังหน้าที่เป็นแบบสีดำเงานะครับ เพิ่มลูกเล่นเข้าไปนะครับทำให้ดูตัดกันดูมีความเป็นสปอร์ตเพิ่มมากยิ่งขึ้น เซ็นเซอร์ทางด้านหน้านะครับ เรดาร์ตัวจับวัตถุทางด้านหน้ามีมาให้ครบครัน ในส่วนของทางด้านข้างนะครับ ตัวนี้นะครับคิ้วล้อขนาด 3 นิ้วนะครับ ที่เป็นชิ้นเดียวกับตัวรถเนี่ยนะครับทำเป็นสีดำเงานะครับทำให้ตัดกับตัวสีตัวรถนั่นเองนะครับทำให้ดูมีมิติเพิ่มมากยิ่งขึ้น ล้อแม็กขนาดขอบ 20 นะครับ ออกแบบลายมาใหม่นะครับ แล้วก็ยังตัดด้วยคลิปสีแดงนะครับทำให้ดูโดดเด่นเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ตัวนี้นะครับเป็นยางของกู๊ดเยียนะครับ หน้ายางจะอยู่ที่ 255 55 R20 นะครับ ตัวนี้ให้ 120 มาเลยนะครับ และโช้คตัวนี้นะครับยังเป็นโช้ค monotube ด้วยนะครับ และตัวนี้นะครับยังมาพร้อมกล้อง 360 องศา กระจกมองข้างนะครับ ตัวนี้ตัดด้วยสีดำเงานะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับที่จะเสริมความดุดันให้กับเจ้าตัว Stormtrak ก็คือตัวหนังสืออะคริลิกนะครับที่เขียนคำว่า Stormtrak นะครับเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ ตัดด้วยสีออกโครเมียมนิดๆนะครับทำให้ดูโดดเด่นเพิ่มมากยิ่งขึ้นทำให้ดูเป็นเอกลักษณ์เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง และอีกหนึ่งจุดนะครับ ตัวที่ออกแบบมาใหม่นะครับนั่นก็คือตัวสติกเกอร์นะครับที่เป็นลายแบบกราฟิกนะครับทำให้ข้างรถนะครับ ดูโดดเด่นเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เรามาต่อที่ในส่วนของทางด้านท้ายรถนะครับ ตัวนี้นะครับติดตั้งเป็นตัว sport bar นะครับที่ออกแบบมาใหม่นะครับ ตัว sport bar ตัวนี้นะครับ สามารถปรับระดับได้ถึง 5 ระดับด้วยนะครับ ใช้งานง่ายนะครับตัวนี้ คนเดียวก็สามารถปรับระดับ ความยาวของตัว sport bar ตัวนี้ได้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ sport bar ตัวนี้ออกแบบมานะครับ รองรับกับตัวราวหลังคาตัวนี้นะครับผมเพื่อที่จะสามารถใส่อุปกรณ์หรือใส่วัสดุนะครับ ติดตั้งมาเพื่อ ความอเนกประสงค์โดยเฉพาะเลยนะครับ มีสิ่งของยาวๆนะครับ ตัวนี้ก็สามารถรองรับได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรือแคนูนะครับ เรือคันยักษ์นะครับ ตัวนี้ก็สามารถบรรทุกได้ที่ตัว อุปกรณ์เสริมตัวนี้นะครับ ที่ติดตั้งมาให้จากโรงงานเลยนะครับ ในส่วนของตัวนะครับที่เป็นออปชันเสริมอีกหนึ่งอย่างนะครับ นั่นก็คือฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ตัวนี้หรือ Roller Shuter นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับ สามารถเปิดได้จากในรถเลยนะครับ และก็นะครับยังมีwarranty มาให้กับตัวรถอีกด้วย ในส่วนของทางด้านภายในนะครับ ตัวนี้นะครับออกแบบในส่วนของทางด้านเบาะมาใหม่นะครับ ตัวเบาะนะครับเป็นวัสดุนะครับ เป็นหนังแล้วก็ผสมกับตัวหนังที่เป็นหนังกลับนะครับ ตัดด้วยขอบสีแดงคลิปสีแดงนั่นเองนะครับ ปักด้วยตัวหนังสือคำว่า Stormtrak ทำให้ดูโดดเด่นทำให้ดูดุเพิ่มมากยิ่งขึ้น ในส่วนของตัวภายในนะครับ ตัวนี้จะเป็นเน้นเป็นตัววัสดุสีดำและก็เดินด้ายด้วยสีแดงนั่นเองนะครับ พวงมาลัยไฟฟ้านะครับ พร้อม multifunction ปรับได้ 4 ระดับ หน้าจอเรือนไมล์ขนาด 12 นิ้ว และก็หน้าจอ Sync 4A นะครับ ขนาด 12 นิ้ว รองรับ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สาย Wireless Charge ช่องเสียบ USB มีให้ถึง 2 ช่อง ตัวนี้นะครับยังมาพร้อมเกียร์ไฟฟ้าแบบ e-shifter และโหมดนะครับ การ โหมดช่วยจอด แบบอัจฉริยะนั่นเองนะครับ ตัวนี้มีให้เลือกถึง 3 โหมดกันเลยทีเดียว Terrain Management System นะครับ โหมดการขับขี่มีให้เลือกถึง 6 โหมด แล้วก็ยังมีปุ่มทางลัดในส่วนของทางด้าน Off-Road ให้ท่านได้ใช้งาน ยังมีระบบ Hill Descent Control นะครับ ลงทางลาดชัน และก็ยังมี Diff Lock ไฟฟ้ามาให้ใช้งานอีกด้วย เป็นอย่างไรบ้างครับกับไฮไลท์ของงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 44 นี้นะครับ กับการใช้งานที่อเนกประสงค์เพิ่มมากยิ่งขึ้นกับเจ้า Stormtrak ตัวนี้นะครับ ถูกใจหรือไม่นะครับ ชอบหรือไม่ชอบนะครับ คอมเมนต์ทางด้านล่างนะครับ ท่านใดนะครับสนใจนะครับ สอบถามแคมเปญเพิ่มเติมนะครับ หรือ add Line Official นะครับ จาก description ทางด้านล่างนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ